สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เกษตร Google ของพี่ ขอนำเสนอ จุลินทรีย์จุลินทรีย์สังเคราะห์นะคะ พี่ทำง่ายๆดูก็ดูจาก Google เหมือนเดิมค่ะ ก็จะมีผงชูรสหนึ่งช้อน แล้วก็ไข่ไก่หนึ่งฟอง แล้วก็ เครื่องดื่มชูกำลังอะค่ะหนึ่งช้อน แล้วก็น้ำ น้ำปลาร้า พี่ใช้น้ำปลาร้านะคะ ที่บ้านมีอยู่แล้ว ที่หมักทิ้งหมักไว้ ก็มาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์ได้ แล้วก็ง่ายๆเลย พี่ใจร้อนค่ะ ซื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์ที่เขาทำเสร็จแล้วอะค่ะ มาผสม มาผสมด้วยค่ะ แล้วก็เอาทุกอย่างรวมเทรวมกันไปเลย แล้วก็คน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 ให้มันเข้ากัน เอาน้ำใส่ขวดแบบนี้ค่ะ เสร็จ แล้วก็กรอกใส่ขวดหมักทิ้งเอาไว้ พอ เปลี่ยนเป็นสีแดงได้ที่แล้วอะค่ะ แล้วก็มาใช้รดน้ำผักได้ ลองไปทำดูกันนะคะ ง่ายๆ <laughs> ง่ายๆ